นอนทำอะไรตรงนี้ ฮะ แดดร้อนจะตายมานอนอยู่ตรงเนี้ย ดูนอนเขา อยู่ในบ้านบ่นอน ยามกลางเว็นแดดร้อนออกมานอนข้างนอก <laughs> หมาน้อยเอ้ย ข้างนอกแดด แดด แดด แดดร้อน แต่เด็กน้อยยามกลางเว็นต้องออกมานอนแบบนี้ แดดร้อนก็สู้ บัดยามกลางคืนร้อนผัดบ่สู้ มุดหาหม่องนอน หมาน้อย ใคร ใครดื้อ หืม ไม่เข้าบ้านเหรอ อยู่ตรงนี้เหรอ ไม่เข้าก็นอนอยู่ตรงนี้แหละ ได้ 4-5 โมงขึ้นมาเอา ขึ้นมาแอบหลับอยู่ข้างบน มาแอบหลับอยู่ตรงนี้ ร้อนไหมลูก คือนอนกอดขาดีแท้ เสียงแอร์ข้างห้องค่ะ มันดัง ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ เปิดประตูออกมา มาเห็นลูกสาวนอนอยู่นี่ มันร้อนนะลูก ตรงนี้มันร้อน ร้อน ตุนน้ำขิงแล้วตรงนี้มันร้อน มันเป็นหม้อกระเบื้องเลย ร้อน ร้อนอบอ้าว ลูกสาวนอนลงกับพื้น เข้าห้องเถอะลูกปะ หวาน มันร้อน เข้าไปนอนในห้องไปลูกปะ ตะลิตน น่าสงสาร บ่ยอมเข้าห้อง แอร์เครื่องนี้มันดังดังค่ะ เปิด ขนาดปิดประตูแล้วก็ยังดังเข้ามาในห้อง แก้หลายรอบแล้ว เงียบไปพักหนึ่งกลับมาดังอีก ลูกสาวข่อยจนว่านอนบ่ได้ นอนอยู่ตรงไอ้หั้นบ่ได้ ตรงข้างประตู ปกตินางสินอนอยู่หม่องพุ้น บัดนี้แอร์มันดังแฮงหลาย นอนบ่ได้ มาแอบนอนอยู่ข้างบันได มาลูกปะ เข้าห้องกับแม่ปะ ปะ บอกเอิ้นเข้าห้อง บัดนอนแหมะลง หมาน้อย ไปเร็วๆ น้ำหวาน หวานเอ้ย เป็นหยังคือนอนแนวนั้นลูก ขาคือไปคนละข้าง ขาคือไปคนละทาง เธอนี่มีท่านอนหลายรูปแบบเว้ย ปะ ปะเข้าห้องปะลูกปะ มันร้อนปะ เร็ว ปะลูกปะ มันร้อนปะ ลุกขึ้นเร็ว ไปลุกขึ้นเร็ว กระดิกหาง ถ้าไปสะกิดนี่งับเลยเนี่ย คันกระดิกหางนี่คืออารมณ์บ่จอย อารมณ์ไม่จอยหงุดหงิด ถ้าง่วงนอนแล้วไปสะกิดไม่ได้ สะกิดแล้วนางมีอารมณ์เลย ดุมาก ไม่มีใครกล้าจับอะ คนในบ้านไม่มีใครกล้าจับ สิอุ้มนางนี่ต้องดูอารมณ์นางซะก่อน บ่ซั้นอุ้มบ่ได้ จับบ่ได้ ปะ ปะเข้าห้องปะ มันฮ้อน เอิ้นยากเว้ย เอาใจก็ยากยาก น้ำนี่คันบ่จ่อใส่ปากให้ก็บ่กิน ว่าสิใจแข็งบ่เอาให้กินจักมื้อ แต่ก็อดบ่ได้ นั่งเฝ้าแนมถ้วยน้ำอยู่หั่น คันเฮาบ่จ่อใส่ปากให้ก็บ่กิน หน้ามึน ตีจักบาดกันนะ ตีจักบาดกันนะนี่ หือ มึน เอิ้นเข้าห้องบ่เข้า ไปแล้ว